สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมในช่องของคุณชายกบนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ จะมาพูดถึงนะครับเรื่องของ Time Freme นะครับ Time Freme ก็ Time Freme มีความสำคัญแค่ไหนครับเรามาฟังกันดูนะครับ จริงๆเรื่องของ Time Freme นะครับ มันอยู่ที่ว่า อยู่ที่ว่า แต่ละคนนะครับมีความเขาเรียกว่าไงอ่ะมีเวลาว่างไม่เท่ากันนะครับนี่ครับ Time Freme เนาะ สมมุติว่าบางคนนะครับ เอาง่ายๆยกตัวอย่างเป็นเช่นตัวของผมเองอย่างเงี้ยตัวผมเองเนาะ ผมจะมีเวลา มีเวลาว่างในช่วงประมาณช่วงบ่ายช่วงบ่ายก็ ช่วงบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ยบ่ายสี่โมงอะไรประมาณเนี้ยก็ประมาณสี่ชั่วโมงเนาะนะครับ สี่ชั่วโมง ถ้าเราจะเอามาเทรด ถ้าเราจะเอามาเทรดเนี่ย ในเวลาสี่ชั่วโมงตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงเนี่ยบ่ายโมง บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่อย่างเงี้ยก็ Time Frame ที่เราควรจะใช้นะครับถ้าสมมติว่าเรามีเวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเนาะ Time Frame ที่เราควรจะใช้นะครับก็ อาจจะใช้ตั้งแต่ Time Frame เอช หนึ่ง ก็ได้นะครับ เอช หนึ่ง แต่ เอ็ม สามสิบ อันนี้ผมอาจจะมองข้ามไปเพราะว่ามันมันแต่ละ Time Frame เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ ไอ้ Time Frame ของ เอ็ม สามสิบ กับ เอช หนึ่ง เนี่ยมันต่างกันแค่สองแท่งเนี่ยตรงนี้มันแค่ สองแท่งเท่ากับ Time Frame หนึ่งชั่วโมงผมก็อาจจะมองผมก็อาจจะข้ามไปนะครับ นี่เนาะ ผมจะมองที่ Time Frame เอช หนึ่ง นะครับแล้วก็ Time Frame เอ็ม สิบห้า แล้วก็ Time Frame เอ็ม ห้า หลายคนถามว่าแล้ว Time Frame เอ็ม หนึ่ง ล่ะใช้ได้ไหมนะครับ Time Frame เอ็ม หนึ่ง ก็ใช้ได้นะใช้ได้แต่ว่าสำหรับคนที่มีประสบการณ์แล้วครับ สำหรับคนที่มีประสบการณ์แล้วเราก็สามารถรับความเสี่ยงได้มากนะ รับความเสี่ยงได้มากเลยก็ อาจจะมาเทรดที่ Time Frame เอ็ม หนึ่ง ก็ได้นะครับแต่สำหรับผมก็ เพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัยผมก็จะใช้เทรด Time Frame เอ็ม ห้า แล้วก็ เอ็ม สิบห้า นะ เป็นหลักเนาะเป็นหลักนะเป็นหลัก แต่ถ้าถามว่าถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยผมว่างทั้งวันเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่างทั้งวันเลยผมจะใช้ Time Frame ไหนดีอะไรเงี้ยก็ Time Frame ที่แนะนำนะครับที่แนะนำเนาะก็อาจจะเป็น Time Frame เอช หนึ่ง หรือ เอช สี่ ก็ได้นะครับ เอช หนึ่ง หรือ เอช สี่ ก็ได้นะครับผมเพราะว่า บอกว่ามีเวลาว่างทั้งวันเนาะก็คือ เอช สี่ เนี่ย เอช สี่ เนี่ยมันมันมันเป็น Time Freme ที่ว่าแท่งหนึ่งเนี่ยสี่ชั่วโมงนะครับก็อย่างเช่นเราเปิดกราฟตอนเช้าเนาะ เปิดดูครั้งหนึ่งนะครับเปิดครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนเที่ยงก็มาเปิดดูครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนเย็นก็เปิดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับใน Time Frame เอช สี่ นะ แต่ถ้าเป็น Time Frame หนึ่งชั่วโมงนี่ก็คือแท่งหนึ่งหนึ่งชั่วโมง แท่งหนึ่งหนึ่งชั่วโมงแต่ผมบอกก่อนนะครับว่า เวลาว่างของแต่ละคนเนี่ยมัน มันมีไม่เท่ากันนะครับ มันมีไม่เท่ากันบางคนอาจจะว่างช่วงเช้านะครับ บางคนอาจจะว่างช่วงเช้าบางคนอาจจะว่างช่วงบ่าย บางคนอาจจะว่างช่วงเย็นหรือว่าบางคนอาจจะว่างช่วงค่ำคือหลังเลิกงานไปแล้วอย่างเงี้ย สิ่งสำคัญนะครับที่นอกเหนือจากการเลือก Time Freme นะ คือเลือก คู่เงิน เลือกคู่เงิน เลือกคู่เงินเนี่ยหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าถ้า ถ้าเราว่างช่วงเช้านะครับถ้าเราว่างช่วงเช้าเนาะ คู่เงินที่มันวิ่งในตอนเช้าก็จะเป็นพวก เจ พี วาย หรือว่าพวก เอ ยู ดี อะครับพวกเนี้ย ที่มันจะวิ่งช่วงเช้า ช่วงเช้าเนาะ พวกนี้มันจะวิ่งช่วงเช้านะครับก็เราก็มาเทรดตัวนี้ก็ได้นะ ที่เป็นคู่สกุลเงิน เอ ยู ดี หรือว่าเป็น เจ พี วาย พวกนี้นะครับ ส่วนบางคนบอกว่าว่างช่วงบ่าย ว่างช่วงบ่าย ทำยังไงดี ว่างช่วงบ่ายก็มาใช้เนี่ยนะ มาเทรดในคู่เงินที่เป็นพวก จี พี พี นะครับเนี่ยพวกในพวก จี ยู เนี่ยพวก อี ยู อย่างเงี้ย พวกนี้มาเทรดได้เลยช่วงบ่ายเนาะช่วงบ่าย ส่วน ช่วง เย็นหรือช่วงค่ำนะครับ ก็เป็นพวกทองคำ ทองคำหรือเป็นพวก ตัว ที่มี ยู เอส ดี อยู่อะไรเนี่ยพวกเนี้ยพวกค่าไอตัวสกุลเงินที่เป็น ยู เอส ดี พวกเนี้ย นะครับ เราก็มาเทรดในช่วงค่ำได้เพราะว่า ตลาดของ อเมริกาตลาดอเมริกาเปิดเนาะตลาดอเมริกาเปิดก็ มาเทรดได้นะครับเทรดได้เหมือนกัน แต่หลักๆแล้วถ้าเป็นช่วงค่ำเนี่ยก็จะเป็นทองคำซะมากกว่านะครับเป็นโกก็คือทองคำซะมากกว่าที่ คนมักนิยมเอามาเทรดกันนะครับในช่วงเวลานี้เนาะ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นเวลา อย่างเช่นเนี่ย คือมันจะวิ่งนะครับผมช่วงประมาณช่วงค่ำๆมันจะวิ่งสังเกตดูที่แท่งเทียนก็ได้เนี่ย ประมาณแท่งเนี้ย แท่งเนี้ยก็กี่โมงเอ่ย เอ่อ ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่ง เนี่ยแท่งเนี้ยทุ่มหนึ่ง นี้หกโมงเย็น ทุ่มหนึ่งเนี่ย ทุ่มหนึ่งสองทุ่มพวกเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยเป็นช่วงของเวลาตลาดนะครับ เป็นช่วงของเวลาตลาดที่เราจะเอามาเทรดกันได้เช่น ประมาณเนี้ยทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนี่ยครับเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงที่เวลาตลาดวิ่งเนี่ยเช่นอย่างเนี้ย อันนี้ก็ อันนี้ทุ่มหนึ่งนี่สองทุ่ม สองทุ่มสามทุ่มเนี่ยประมาณเนี้ย ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยช่วงเวลาค่ำๆเนี่ยทองคำเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะวิ่งเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะวิ่ง เยอะวิ่งเยอะพอสมควรเลยนะครับ ตรงนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ มีทุนเยอะหน่อยนะครับมีทุนเยอะหน่อยแล้วก็ สามารถที่จะรับความเสี่ยงได้นะครับสามารถที่จะรับความเสี่ยงได้เพราะว่าทองคำเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะเพราะว่าอะไรราคามันวิ่งเยอะไงครับ ราคาของมันเนี่ยมันแต่ละแท่งเทียนเนี่ยมันวิ่งเยอะนะครับไม่ใช่น้อยๆนะ เนี่ย เอาง่ายๆในแท่งเนี้ย แท่งนี้นะครับแท่งนี้เนาะ แท่งนี้ ระยะการวิ่งของมันเนี่ย แท่งหนึ่ง ก็ เก้าร้อยจุดเกือบพันจุดนะครับแท่งเดียวนะครับแท่งเดียว เนี่ยแท่งนี้แท่งเดียว ถ้าเป็นแท่งใหญ่ๆเนี่ยก็เนี่ยแท่งเนี้ย แท่งนี้ก็เนี่ย พันสามร้อย พันสี่ร้อยจุดนะคือ ระยะการวิ่งมันเยอะนะครับระยะการวิ่งมันเยอะถ้าถ้า ถามว่าทุนน้อยเทรดได้ไหมนะ ทุนน้อยเทรดได้ไหมมันก็เทรดได้นะครับเทรดได้แต่ว่า แต่ว่านะครับ อาจจะไปเล่น Time Frame ที่มันสั้นลงอย่างเช่นเพราะว่าอันนี้ผมผมเลือกที่ Time Frame เอช หนึ่ง เนาะ ระยะการวิ่งมันก็เลยดูเยอะนะแต่ถ้าเป็น Time Frame ที่มันสั้นลงอย่างเช่น เอ็ม สิบห้า พวกนี้ เอ็ม สิบห้า เนี่ย ระยะการวิ่งมันก็ต่อแท่งมันก็อาจจะไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะ คนทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะ อย่างเช่นอย่างนี้เนาะอย่างนี้แล้วกันเนาะอย่างนี้นะ นี่นะครับ ก็ประมาณห้าร้อยจุด ก็ไม่น้อยนะครับเยอะเหมือนกัน เนี่ย คือ ไอ้เรื่องของการเลือก Time Frame นะครับเรื่องของการดู Time Frame พวกนี้